คลิปนี้สิพามากินไอติมชื่อเก๋มาก น้ำไอศครีม น้ำเต้าหู้ซอสงาดำมึงติล่ะเพื่อนๆ ไอเดียตั้งชื่อเก๋ๆผลิตไอติมมาให้กินกับเก๋ๆเนี่ยจ้า แท่งเป็นแบบนี้ ราคา 25 บาท เพิ่นเขียนบอกว่า อะไร ไอศครีมดัดแปลงรสนมถั่วเหลือง สอดไส้ซอสงาดำ โห แล้วก็หน้าซองเพิ่นแบบว่า นี่ เอาใจคอเจเนาะจ้ะแต่ช่องMeYada_paginบ่ได้กินเจเนาะจ้ะแต่แบบว่าในซองนี่เพิ่นแบบ เอาใจคนกินเจอะจ้ะ นี่มาลองชิมกันเลยจ้ะว่า ไอศครีมรสน้ำเต้าหู้ซอสงาดำมันสิเป็นจั่งใดข้างในเป็นรสแบบ ใส่งาดำมาจ้ะ หอมงาดำอ่ะข้างในอ่ะเป็นซอสงาดำเขาบอก รสชาติแบบว่าเหมือนกินน้ำเต้าหู้แล้วเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วก็เฮ็ดให้มันเป็นไอศกรีมจ้ะโอ้โหรสชาติกลมกล่อมจ้ะแล้วก็ ผสมผสานก็แบบว่าใส่ซอสงาดำโอ้โหเข้าใจคิดเนาะจ้ะแบบว่าคิดเก่งๆอ่ะ อร่อย งาดำ ซอสงาดำกลมกล่อม หอมจ้ะหอมแบบหอมงาดำอ่ะ แล้วก็กลิ่นหอมของน้ำเต้าหู้นะจ๊ะ หวานกลมกล่อมกำลังดีเลยจ้ะ นี่เดี๋ยวโชว์ซองอีกจ้ะเพื่อแบบเพื่อนๆไปตามหากินเนี่ย25 บาทเนาะจ้ะ เห็นแค่ซื้อกับแบบว่าอยากลองซื้อมากินละ <coughs> น้ำเต้าหู้ซอสงาดำน่ะ อร่อยอ่ะ สังเกตจากการถือไอศครีมนะจ๊ะ เห็นงาดำแบบว่า ใส่เพิ่นยาวฮอดนี่เลยจ้ะตั้งแต่กินมาเนาะเดี๋ยวลองกินไปเรื่อยๆเนาะแบบว่า ให้ใส่หลายนะจ๊ะเนี่ย เป็นความแปลกใหม่ที่ลงตัวจ้ะ เอาละจ้ะกินนานเดี๋ยวเพื่อนๆสิเบื่อเนาะแบบว่าเฮ้ยแซ่บแบบต้องไปลองมากินเบิ่งเนาะจ้ะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองความแปลกใหม่เอาไปพ้อกันคลิปหน้าว่าสิพาไปหยังอีกขอพระเจ้าอวยพรนะจ้ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย